สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับprawtawanอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็มาอยู่โรงเรียนวัดบ่อนะคะ โรงเรียนวัดบ่อที่อยู่ใกล้กับที่เป็นธาตุน้ำค่ะ แล้วก็แล้วก็แบบจะให้มีอะไรให้ดูค่ะ อันนี้ลูกเสือ คุณแม่ก็ให้เขียนวันที่ แล้วก็จะให้เด็กๆมาดูแต่รูปภาพมันขาด เดี๋ยวตัดอันนี้พลาสเตอร์ก่อน มา คุณครูก็ต่างประเทศด้วยอ่ะ ได้ไงอ่ะ คุณครู คุณครูที่เชื่อ <coughs> โอ้โห
ตะวันไม่หายอ่ะ
ไหน โอ้โห
มันตกไปไหนไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วกำลังหาอยู่กำลังหาอยู่ อยู่ไหนอยู่ไหนโดนตบอยู่ไหนก็ต้องเห็นบ้างสิ ไม่เห็น
นู่นตะวันมันที่นอนไม่มากันต่อเลยจ้ะ
ขอโทษด้วยค่ะ ไม้มันหายเฮ้ย ไม่ติดเหรอ ใช่ไหม
ตะวันเดี๋ยวเราขอจบคลิปด้วยเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตก่อน
ได้ ได้ บายบาย เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่
โอเคเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตกัน